สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงจากศึกฟุตบอลซีเกมมาฝากกันดั่งเช่นเคยโดยในคลิปนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวอาเซียนอย่างชาวสิงคโปร์และก็ Vietnam หลังเกมฟุตบอลชายรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองของกรุ๊ป บี ที่ทีมชาติไทยของเราสามารถคืนฟอร์มกลับมาถล่มทีมชาติสิงคโปร์ไปแบบขาดลอยถึงห้าประตูต่อศูนย์หลังจากที่ก่อนหน้านี้พลาดท่าพ่ายมาเลเซียมาในแมตช์แรก ซึ่งจากผลงานของทัพช้างศึกชุดซีเกมที่พลิกฟอร์มกลับมาแบบนี้แฟนบอลทั้งสองชาติเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นที่คอมเมนต์จากชาติคู่แข่งของเราในเกมนี้อย่างสิงคโปร์กันก่อนที่แฟนบอลคนแรกนั้นได้มากล่าวหลังเกมนัดนี้ว่า นี่มันช่างเป็นผลสกอร์ที่น่าขายหน้านี่หรือคือฟุตบอลสิงคโปร์ที่เรารักมาก ส่วนคนต่อมาก็ได้มาบ่นด้วยว่า ถ้าแพ้สักศูนย์ต่อสองมันโอเคนะแต่นี่มันศูนย์ประตูต่อห้าเลย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาตัดพ้อด้วยว่า เบนเดวิสนั้นเป็นหนึ่งในผู้ทำประตูซะด้วย ส่วนคนต่อมาก็มาบ่นถึงความพ่ายแพ้ของทีมชาติสิงคโปร์ไปอีกว่าทีม ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้ของไทยนั้นอ่อนแอที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยที่ผมได้เคยเห็นในซีเกมเลยนะแต่เราก็ยังคงทำมันพัง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ตำหนิผู้เล่นทีมชาติสิงคโปร์ว่า มาเลเซียยังสามารถเอาชนะไทยทีมนี้ได้เลยเมื่อคุณสวมชุดสิงโตเนี่ยหัวใจคุณเต้นแรงกันบ้างไหมขนลุกบ้างหรือเปล่า ไม่เลยละสิแค่ยอมแพ้ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า นี่มันคงเป็นอีกหนึ่งทศวรรษที่มาตรฐานของฟุตบอลของเรามันเป็นรองไทยอีกครั้ง แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานั้นก็ได้มาคอมเมนต์ว่า พูดตรงๆนะผลการแข่งขันมันไม่ได้บอกเรื่องราวที่แท้จริงของเกม เราสามารถเล่นได้ดีกว่าพวกเขาในครึ่งเวลาแรกจนกระทั่งมาเสียลูกจุดโทษจากการพุ่งล้ม จากนั้นเราก็เสียสองประตูอย่างรวดเร็วเมื่อตอนเริ่มต้นครึ่งหลังด้วยซึ่งโชคไม่ดีที่ลูกที่สองนั้นเป็นการทำเข้าประตูตัวเองและลูกที่สามก็เป็นการล้ำหน้า ซึ่งจากนั้นเราก็หยุดเล่นหลังจากที่โดนนำศูนย์ต่อสามคุณภาพในการตัดสินนั้นแย่มาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ต่อไปว่า ผู้ตัดสินเนี่ยก็ควรให้จุดโทษกับเราเช่นกัน และผู้ที่ทำประตูให้กับทีมชาติไทยก็คือเบนเดวิสผู้หนีการเกณฑ์ทหารด้วย ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่าการที่เบนเดวิสยิงจุดโทษใส่สิงคโปร์มันถือเป็นการโชว์นิ้วกลางให้กับกระทรวงกลาโหมและก็สมาคมฟุตบอลสิงคโปร์ด้วย แต่ว่าคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงนักเตะทีมชาติไทยรายนี้ด้วยความไม่พอใจว่า ผมจะไม่มีวันให้อภัยกับเบนเดวิสที่แสดงออกถึงความยินดีและก็หน้าตาที่มีความสุขในเกมนี้ ที่เขาทำให้สิงคโปร์ต้องแพ้แบบเละเทะ ซึ่งชาวสิงคโปร์คนต่อมาก็ได้มาแสดงความรู้สึกถึงเรื่องนี้ในเชิงเปรียบเลยว่า การทำประตูได้ของเบนเดวิสในครั้งนี้ มันได้ทำให้เข้าใจถึงความหมายของคำว่าเอาเกลือถูที่แผลอย่างแท้จริง ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองในเชิงตัดพ้อว่า ถ้าเบนเดวิสนั้นได้รับอนุญาตให้ผ่อนผันการเกณฑ์ทหารเหมือนกับพวกนักกีฬาว่ายน้ำของสิงคโปร์ สิ่งต่างๆมันจะต้องแตกต่างไปจากนี้มาก ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงเหตุผลที่ทำให้ทีมชาติสิงคโปร์นั้นสู้กับทีมชาติไทยไม่ได้ในแมตช์นี้ว่า เราขาดสองผู้เล่นที่ดีอย่างอิกซานและก็อิรฟานที่ไม่ได้รับการปล่อยตัวมาจากสโมสรไทย ถ้าแค่มีสองคนนี้อยู่ด้วย เกมมันจะต้องแตกต่างไป ซึ่งคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ต่อไปด้วยว่า ในขณะที่สโมสร บี จี พี ยู ปล่อยผู้เล่นชาวไทยเข้าร่วมแข่งขันในกีฬาซีเกม แต่พวกเขากลับไม่ต้องการปล่อยตัวอิรฟานกับอิกซานมาเล่นให้กับทีมชาติสิงคโปร์ นี่มันเป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัวของ บี จี พี ยู แต่จากตรงนี้แฟนบอลชาวสิงคโปร์คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงประเด็นนี้ว่า บี จี พี ยู เนี่ยเป็นผู้จ่ายเงินเดือนให้สองฟานดี้นะพี่ชาย พวกเขาเป็นนักเตะต่างชาติ import ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องการให้ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บ ส่วนความคิดเห็นหลังจากนี้จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาติเจ้าภาพที่เส้นทางอาจจะทำให้มีโอกาสได้เจอกันในรอบรองชนะเลิศอย่างชาว Vietnam กันบ้าง ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงเกมนัดนี้ว่า จุดโทษของสิงคโปร์ถูกปฏิเสธ แต่จุดโทษของไทยได้เปลี่ยนทุกอย่าง แต่ยังไงก็ยินดีกับทีมชาติไทยด้วย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ถ้ากรรมการตัดสินได้อย่างถูกต้อง เป่าจุดโทษให้สิงคโปร์แล้วสิงคโปร์ขึ้นนำไปก่อนได้ อะไรมันจะเกิดขึ้น ทำไมนะ ไทยถึงได้ประโยชน์จากการตัดสินอยู่เสมอ ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ถึงผลงานของทัพช้างศึกในแมตช์นี้ว่า ไทยเล่นกันได้ดีเลย เหมาะสมถ้าจะเป็นแชมป์ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาชื่นชมผู้เล่นไทยด้วยว่า หมายเลขเจ็ดและหมายเลขสิบเจ็ดเล่นกันได้ค่อนข้างดีเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงตัดพ้อว่า ดูทีมชาติไทยเล่นแล้ว มันทำให้ผมรู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับทีมชาติ Vietnam ซึ่งคนต่อมานี่ก็จึงได้มองด้วยว่า คุณพักคงต้องตั้งใจดึงเสมอเพื่อหลีกเลี่ยงในการเจอกับทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงศักยภาพของทีมชาติไทยว่า ไทยเนี่ยมีการเล่นที่แตกต่างจากทีมอื่น เพราะว่าผู้เล่นของพวกเขากล้าที่จะครองบอลแล้วก็จัดการมันอย่างมั่นใจเมื่อเปรียบเทียบกับทีมอื่น ซึ่งคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ทีมชาติไทยนั้นมีการเล่นฟุตบอลที่มันทันสมัยกว่าทีมชาติ Vietnam มาก แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองชัยชนะของทีมชาติไทยที่มีเหนือทีมชาติ Singapore แบบถล่มทลายนี้ว่า มันไม่ได้เป็นเพราะว่าทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งหรอก แต่มันเป็นเพราะว่าทีมชาติ Singapore ที่อ่อนแอมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า ไทยแค่บูลลี่ทีมที่อ่อนที่สุดของกลุ่ม Singapore ยังเกือบแพ้ทีมชาติลาว ทั้งที่ลาวแพ้ให้กับกัมพูชา มันจึงไม่มีอะไรต้องพูดถึงมากเกี่ยวกับแมตช์นี้ ถ้าไทยเจอ Vietnam จะต้องกลับบ้าน ซึ่งตรงนี้คนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์เตือนว่า อย่าได้ประมาทไปนะ Vietnam ชุดนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษ โอกาสประสบความสำเร็จยังคงจำกัด และก็ยังคงต้องพึ่งพาโชค ความสามารถเฉพาะตัวก็ไม่ได้โดดเด่น แค่เสมอกับทีมชาติไทยได้ผมยังคิดว่าเป็นงานที่ยากเลย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของชัยชนะ ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปอีกว่า ต้องจำไว้ด้วยนะว่า Singapore เนี่ยต้องไล่ตีเสมอลาวสองลูกเมื่อเกมก่อน ในขณะที่ลาวแพ้กัมพูชาสี่ต่อหนึ่งนะ Singapore นั้นอ่อนแอมากจากการขาดพี่น้องฟานดี้ที่ทำให้เสียความแข็งแกร่งของทีมไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่อย่างไรก็ตามแฟนบอลคนต่อมานั้นก็ยังได้มองว่า แต่ผมคิดว่าทีมชาติไทยนั้นยังเฉียบคมกว่า Vietnam เมื่อคืนก่อนซะอีกนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า พูดตรงๆนะว่าเมื่อเปรียบเทียบ Vietnam กับชาติอื่นแล้ว ไทยยังคงเป็นเบอร์หนึ่ง ทั้งกองหน้าและกองกลางของพวกเขามีความเฉียบคมกว่า Vietnam แต่จากตรงนี้ชาว Vietnam คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคอมเมนต์แย้งไว้นิดหนึ่งละว่า คงต้องรอให้ไทยนั้นเจอกับกัมพูชาก่อนถึงจะได้รู้ความจริง ถ้าเสมอกับกัมพูชาก็จะต้องกินรำ ไม่ต้องหวังว่าจะเป็นแชมป์ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นบางความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาว Singcapore และก็ชาว Vietnam หลังชัยชนะอันยอดเยี่ยมของทัพช้างศึก ที่ผมได้เก็บรวบรวมและก็เรียบเรียงมาฝากกันในคลิปนี้ โดยเกมนัดถัดไปทีมชาติไทยของเราจะพบกับทีมชาติกัมพูชาในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ก่อนที่จะปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่มด้วยการพบกับทีมชาติลาวในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ซึ่งถ้าสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งสองเกมที่เหลือได้ เราก็น่าที่จะสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศได้ค่อนข้างแน่ แต่สำหรับในคลิปนี้ แอดมินเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ